สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ลูกๆมาตัดข้าวนะคะ ตัดพอดีระดับน้ำ ก็จะได้ไปซื้อปุ๋ยมาหว่าน อู้ น้ำลึกอยู่นะ นี่ ข้าวก็จะต่อยอดขึ้นมาใหม่ ตัดเสร็จหมดแล้ว เราต้องอัดน้ำให้ท่วมตอข้าวเลยนะ จะได้ท่วมตอหญ้าไปด้วย ต้องปิดน้ำให้ขึ้นสูงๆ ดูสิ โอ้ น้ำลึกอยู่ ตัดต่ำไปหรือเปล่าเนี่ย ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง ทางนี้ก็หญ้าเยอะ หญ้าเนี่ยมันต้องเอาขึ้นเนาะ ทางนี้มันต้องปิดน้ำอีก น้ำไม่พอ น้ำน้อย ต้องปิดน้ำขึ้นมาสูงๆ น้ำยังไม่ท่วมตอข้าวเลยเนี่ย แต่ถ้าฝนไม่ตกเนาะ ก็ไม่มีน้ำ น้ำก็มีแค่นี้ อ๋อ อันนี้เอามาดำ โอ้ ผักมะรุม เอาไปแกง หอมนั่น มันต้องได้ลงไปเอาขึ้นออก ขึ้นมาเนาะ เพราะมันจะปิดข้าว อันที่มันกองหนาๆ เสียงแมงว่าง เก็บเอาผักมะรุมก่อน เอาไปคั่วใส่กระดูกหมู โอ้ นี่แหละ เสียงแมงว่างร้องนี่แหละ เขาบอกว่าค่ำแล้ว สมัยโบราณไม่มีเวลา โอ้ ได้เยอะละ พอแกง ค่ำแล้วเนาะ พอค่ำนะก็จะได้ยินเสียงแมงว่าง ไม่ใช่เสียงจักจั่น
เขาแถมเงินเธอได้แต่เนาะเออ
นี่คือลูกๆนะคะ ไปเก็บลูกมะค้อมาขายนะคะ
แถม 5 โล
เขาสั่งนะคะ 20 กิโลนะคะ
มันเปื่อย
20 กิโล
เบิ่งลูกเปื่อย
เปลี่ยนกระสอบใหม่ เปลี่ยนกระสอบใหม่
เนี่ยมันหาดน่ะนะ
ลงต่ำๆ มันจะมันแตะ
5 กิโล
ฮะ
แถม 5 กิโล
คือแถมหลายแท้ลูก
เขายังมาแถมเงินเธอ
เอาละเนี่ย
จ้า
สองรอบเลยนะนี่ รอบเมื่อกี้นี่ทำเอาเต็ง
ดูดูดู
เอาเท่ไหม
ลูกมะค้อ
เหมือนลูกเหมือนลำไยเลย
เหมือนลูกลำไยเนาะ
ใหญ่มากเลย
ก็เลยละกินเบิดนี่
โอ้
นี่ ฮะ งาม
เออ
สวยตัวเนี้ย
แตก
ครับ อ๋อ
เอามา
อ๋อ กระสอบแตะล่ะ
แบ่งพี่ปิงปอง
จ้า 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 กระสอบนั้นได้แต่อันแตะๆ พ่อๆๆ อย่าเอาเทซะหมดแม่ ก็มีเทครึ่งหนึ่ง
มันค่อยเอามากันยังเอามาเบิดแล้วเนี่ย
นี่มันละมีแตะบ่หั่นนะ
เอามายังมีแตะกระโดด
กระสอบนี่ 25 โลนะเต้
เขาสั่ง 20 กิโลนะคะ โลละ 15 บาท
เอาเชือกฟางมามัดให้เขา
เดี๋ยวเขามาเอาฮ้อนเทินบ่
เสียเตยแล้วเอาไปส่ง
อ๋อ กว่าจะได้เงินเนาะ ไปเก็บลูกมะค้อนะคะ 20 กิโลก็โลละ 15 บาท มะค้อเนื้อดีมากเลยนะ อร่อย ถ้ามีตลาดน้อยหน้าบ้านลุงนะ โอ้ย ขายอันนี้แหละ ขายลูกมะค้อนี่แหละ ถุงละ 20 บาทเนาะ ต้นมะค้อแต่ละต้นนะคะ ดกดกนะคะ ลูกดกแล้วก็ลูกสวย แต่เสียดายเนาะ ไม่มีตลาดน้อยแล้วมันก็เลยไม่ได้เงิน กินด้วยกันเด้อ ลูกหลานเยอะ เออ อย่าวิ่งลูก อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
อีแพงมันจางเขาเลย 300 300 นี่ตอนนี้เขาก็สิไปนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลหลานนะคะ ใส่รองเท้าลูก ใส่รองเท้าเข้าไป เออ ใส่เข้าไปลูก ใส่เข้าไป หนูจะไปไหนคะ เออ ค่ะ ของหนูก็ใส่อยู่ หนูอยากไปกินข้าวเหรอลูก ไป ไปกิน อ๋อ รองเท้า รองเท้าพี่ต้นข้าว พูดเป็นไหม รองเท้าพี่ต้นข้าว ฮะ ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลหลานสองคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ นั่นแม่มาแล้วลูก ไป แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว สวัสดีค่ะก่อนลูก แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน เออ รู้จักแบ่งพี่ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เออ แบ่งให้อยู่นี่ไง เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย พี่แบ่งให้อยู่ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะ เอาเลย อร่อยไหมเร็ว โอ้ย อ่ำเลย อ่ะ กินเลยหนูนะ ฮะ ให้เบ๊ะกินบ่ อร่อยมาก เออ